เอา
แวววาวเดี๋ยวพี่เอเอา
เอาคุยก่อนเอาคุยก่อนครับผม
เอาพี่เอก่อนเลย
เอาเอาเอาเรื่อง
คุย
พี่เอ
เอาพี่เอพี่เอ
กับน้องเอาโอเคครับผมครับสวัสดีครับ
วันนี้วางเกมวางแผนน้องไงทำไมชกชกแบบเอ่อชอเลี้ยวเฮียงอ่ะ
ก็
แรงทานอ่ะ
ตามเกมเราอายุมวยเยอะแล้ว
เนื้อ
น้องเขายังอายุน้อยอยู่แล้วก็สดขึ้นมาอาวุธเขาก็แรง
เออ เออ เออ
แล้วก็อะไรที่เราบังได้เราก็บัง อะไรที่ออกได้เราก็ออกก็ออกไปตามเกมเราครับแต่ถามว่าแข็งนะจิ๊กตองแข็งมา
อ๋อ เออ โอ้โห แข็งแข็งเออ
คู่ต่อสู้คนต่อไปจิ๊กตอนนี้ต้องระวังไว้เลยนะครับ ต้องซ้อมให้แข็งกว่าจิ๊กซอว์นะครับแข็งมากครับแวววาวบอกแข็งมาก
เออ โอ้โห ถ้าถ้ามาไม่ดีเรียบร้อย
มาไม่ดีมีเสร็จเรียบร้อย
ครับครับผม
ไม่ไม่แพ้มวยบูพี่
เออ
คือได้หมดนะ แต่ว่าแพ้มวยสูง
อ๋
แวววาว
อืม
อ
แพ้มวยสูงว่ามวยสูงต่อยยากหน่อยหนึ่งจะเป็นรองเพราะเราจังหวะเราช้ากว่าเขา
อืม
แต่ถ้าเจอมวยเตี้ยเป็นไงครับ
อืม
มวยไล่ๆกันเนี่ย
เออ
เข้าทางเลย
จะได้หมดเจอได้หมด
เออแต่แต่
อ๋อ
จะหนาจะอะไรได้หมด
ถ้าเกิด
เจอได้หมด
เจอได้หมด
เออ
อืม
ไว้หน้า
เพราะ
อาจะบอกน้องว่าไงวันนี้
ว่ามีมีโอกาสโดมทองนี่นะ
เออชิงแชมป์
เห็นเห็นเห็นเสีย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 ก็บอกไว้ว่า
อืม
จะจะให้จะให้ไปชิงที่
เนอะ
RWS ครับร้อยแปด
อันนี้เอากับใครกับใครนะ
กับดมทองครับผม
รวมทองพิกัด
ร้อยแปดครับ
ร้อยแปดเอาทำได้เปล่าวันวันนี้ชกเท่าไหร่พี่พี่เอพี่เอลองฟันธงอันนี้ว่าเกิดเจอดวงทองนี่เป็นไงบ้างเนี่ยเอา
ร้อยเก้า ก็ต้องแก้ แก้ไปทีละจุดทีละจุดแต่เรื่องน้ำหนักผมก็ไปดูแลตลอดอยู่แล้วไปดูแลน้องทุก
ฮะ เหรอ เออ
ร้อยแปดยากไหม
พร้อมทุกเดือน
เออ
ถามว่ายากไหมมันก็เหนื่อยหน่อยแต่ว่าไม่น่า ไม่น่าเกินน้องเพราะความตั้งใจ
อ๋อ
อยากจะมีเข็มขัดอีกสักเส้นหนึ่งอีกสักรุ่นหนึ่งอะไร
อืมเอ้า
ก่อนหน้านี้มีเพียง
ประมาณเนี้ย ร้อยสิบสองร้อยสองราชดำเนินครับ
อ๋อโอ้ตอนนี้สลายยังเนี่ย
เปล่าไปเสียแชมป์ที่ญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อเสียแชร์อ๋อใช้ใครอ่ะ
จะให้ต่อยกับแพรวพราว
ที่ต่อยกับอ๋อไอ้กระดาษเหรอ
ครับ
เอ๊ะที่จริงไม่น่าที่แบบแพ้นะเราโอ้ทกขนาดนี้
นาฬกะ ไวไวมากไวมากครับนาฬกะไวมาก
อยากแก้มือไหมอยากแก้มือไหม
น่าจะเวียดใหญ่แล้ว
อ๋อเขาเวียดเขาไปสิเขาไปร้อยสิบห้าร้อยสิบแปดแล้วมั้งใช่ไหม
เออ
โดมทองน่ากลัวตรงไหนบ้าง
เออเอา
คือเขาจะยาวหน่อย ยาวหน่อยแล้วก็มีลูกดักแทงเนี่ย
อ่า
แล้วก็ลูกขวางแล้วก็จะแก้ไปแล้วก็ยาวอย่างอื่นไปช่วย
อ่า
ในมุมนี้ที่เจอโดมทองที่มองไงพี่
ก็ยังยังยังไม่นี่เลยครับ
เหรอได้ได้เคยเห็นไหมเคยเห็นผู้ชกไหม
ศึกษา ก็เคยเห็นช่วง
เป็นไงบ้างกินได้ไหมเอากินได้ไหมกินได้ไหม
ก็ยากเลย
โอ้
ร้อยเก้านี่ทำกี่โลได้
เขาเก่ง ทำสามกิโล
โอ้
อ๋อร้อยแปดก็ได้อยู่
สามสามสามโลไม่ไม่มีปัญหาใช่ไหมเอาล่ะครับวันนี้ชนะก็งามเลยฝากแฟนมวยติดตามหน่อยเอา
ก็ไฟหน้าฝากเชียร์ด้วยครับจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
เออ เอาลองยิ้มให้พี่ดูหน่อยยิ้มหน่อยเอ้ยยิ้มได้นะเสือยิ้มยากเอ้ยแวววาวโอเคเออยินดีด้วยครับผม
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มา